หนึ่งสองสามโอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ซึ่งก็วันนี้ผมก็จะมาแจกแสงเงา Minecraft ซึ่งเป็นของเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมนะ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับผมนะ ก็ อันนี้นะของ Minecraft เขาได้เปลี่ยน Engine ใหม่นะครับผมนะ ก็แสงเงาตัวเดิมนั้นไม่สามารถใช้การได้เลยนะครับผมนะ ซึ่งก็วันนี้ผมก็จะมาแจกแสงเงาของเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าคลิปนี้แล้วก็ ผมอธิบายไม่ตรงคลิปก็อย่า ตกใจนะครับผมนะ ผมนำมาพากย์ใหม่นะครับผมนะ ซึ่งก็ ใบไม้หรือว่าหญ้านั้นก็ยังไม่สามารถขยับได้นะครับผมนะ ก็ต้องรอเขาอัปเดตไปอีกนิดนึงนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวก็ไม่นานมากนะครับผมนะ แต่เขาก็จะอัปเดตแล้วล่ะเออ คิดว่างั้นนะครับสำหรับคนสร้าง shader นะครับผมนะ แต่สำหรับใครทนเล่นก็ สามารถทนเล่นอันนี้ไปก่อนได้ก็เล่นไปก่อนเลยนะครับผมนะ ก็สวยใช้ได้เลย แล้วก็อีกอย่างนะครับผมนะสำหรับ Minecraft ที่ผมเล่นเวอร์ชันนี้ผมที่ผมพบเจอนะครับ ก็ เป็นในเรื่องของ map bug นะครับผมนะ แล้วก็จะเห็น พวกที่มันแบบภาพทะลุโลกอะไรก็ นั่นแหละครับ map bug นะครับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะมีเวอร์ชันใหม่เร็วๆนี้ออกมาอัปเดต สำหรับคนที่ เห็นปัญหา map หรือว่าโลก bug นะครับผมนะ ก็คลิปแจกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ สำหรับใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ shader ไว้ข้างล่างนี้เลย ก็อย่าลืมโหลดไปเล่นก็ได้นะครับผมนะ ก็ สวยพอใช้ได้นะครับผมนะ ก็บ๊ายบาย